สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญ นะครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมแหละพี่น้องเมื่อนี้มา อัปเดตนะครับ อัปเดต รถไถมือสองให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผู้ใดที่สนใจ นะครับอยากจะเป็นเจ้าของ นะครับ ราคาบ่แพงนะครับ ราคาบ่แพงแต่ว่า สภาพก็ตามสภาพแหละพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเซลล์อาร์ตพา พี่น้องมานะครับ มาไล่ แต่ละขั้นแต่ละขั้นเนาะ ว่าเพิ่น ราคาเท่าใดนะครับ แต่ละขั้น นะครับให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ ผู้ใดที่สนใจ นะครับ อาจจะเป็นเจ้าของนะครับ รถเท่านะครับ มีหลายรุ่นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ นะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเมืองเอานะครับ เริ่มจาก 34 นะครับ 34 คันนี้นะครับ อุปกรณ์ครบชุดนั่นแหละ แต่ว่าโรตารี่อาจจะเก่าแน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับย่อยบ่มีได้คันนี้ นะครับ 34 คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 130,000 นะครับ 130,000 บาทนะครับ ผู้ใดที่สนใจ เข้ามาเมืองกันเอานะครับ สิว่าสิไล่ขึ้นไปตาม รุ่น นะครับ ตามรุ่นเนาะ นะครับ เพื่อคนที่สนใจเพิ่นก็ เมืองเอาแล้วกันนะครับ 34 คันนี้อยู่ที่ 130,000 บาทเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์ครบชุด นะครับ เรามาเมืองอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น L 3608นะครับ3608นะครับ อุปกรณ์ครบชุดคือกัน นะครับคันนี้ยังอยู่คือเก่านะครับ ราคา อุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ครบชุดนะครับก็คือ ใบมีดผานตัวโรตารี่นะครับ ราคาตั้งไว้ที่200,000นะครับ200,000เต็มๆนะครับ200,000เพียงๆเด้อพี่น้องเด้อ200,000เพียงๆเลย นะครับ แล้วก็มีตัว L40 คันนี้นะครับ ยังอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากจะเป็นเจ้าของ นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ 360,000 นะครับ 360,000 บาทนะครับ ใบมีดผานโรตารี่ครบชุดนะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็มีตัว L40 นะครับ คันนี้นะครับ ราคาเพิ่นตั้งไว้อยู่ที่ 380,000 นะครับ 380,000 นะครับ สนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็มา 47 นะครับ คันนี้นะครับ 47 นะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 330,000 นะครับ คันนี้ 330,000 ราคาที่ได้เบิ่งแล้วก็เข้ามาเอาครับ มาเบิ่งเอานะครับ มาต่อรองราคากันเอานะครับ ขายได้ก็จะขายให้นะครับ แล้วก็มีตัว L47 SP นะครับ คันนี้นะครับ L47 SP นะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ พร้อมใช้นะครับ คันนี้อยู่ที่ 260,000 นะครับ 260,000 บาทนะครับ ผู้ใดที่อยากจะเป็นเจ้าของ เอาไปไว้พอได้ใช้งานเจ้าของก็นะครับ บ่ได้รับจ้างก็มาเอานะครับ คันนี้พอใช้อยู่นะครับ 260,000 บาทนะครับ แล้วก็มีตัว L45 นะครับ L45 นะครับ ตัวนี้ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 180,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ 180,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ L45 คันนี้นะครับ มีตัว M60 นะครับ M60 คันนี้ก็ตั้งไว้ที่ 330,000 นะครับ 330,000 ครับ เหลืออีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ราคาเท่าใดยังบ่ทันฮู้นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวเซลล์อาร์ตไปเช็คให้นะครับ นะครับ ก็มีเครื่องอัดฟางนะครับ KMT อยู่หั่นเด้อ ยังอยู่คือเก่านะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ 130,000 นะครับ KMT เครื่องอัดฟางมีอยู่หนึ่งคันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ในช่องเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาสอบถามกันนะครับ แล้วก็อยากเอาอีหลีก็ต่อรองราคากันได้นะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ